ชีวิตที่สมบูรณ์แบบของแพทองธาร ชินวัตรซ่อนความลับอะไรไว้ ความลับที่จะสั่นคลอนทั้งประเทศ เมื่อซองสีน้ำตาลปริศนาถูกส่งมาถึงมือเธอ ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาล และนี่คือเรื่องราวที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน เรื่องราวของวาระแห่งชาติที่ถูกปิดบัง และเหตุผลที่เธอถูกจับกุม คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าตกใจหรือยัง เรื่องเล่าที่ซ่อนเร้น ทำไมแพทองธาร ชินวัตรจึงถูกจับกุม วาระแห่งชาติ เช้าตรู่วันนั้นมีอากาศหนาวเย็นผิดปกติ มีหมอกจางๆปกคลุมถนน เธอลงมาจากรถอย่างเงียบๆ เสียงรองเท้ากระทบกับพื้นคอนกรีตดังเป็นจังหวะ ท่ามกลางความเงียบงันของเช้ามืด มีเพียงแสงจากไฟถนนส่องนำทาง เธอเดินเข้าไปในอาคารอย่างมั่นคง ใบหน้าของเธอนิ่งสงบ แต่ภายในจิตใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นเมื่อเธอเดินผ่าน สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เธอ แต่เธอก็ยังคงเดินต่อไป ประตูบานใหญ่เปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นห้องโถงที่ว่างเปล่า มีเพียงชายชุดดำสองคนยืนรออยู่ ความรู้สึกเย็นวาบแล่นไปทั่วร่างของเธอ กลิ่นอับของห้องเก่าผสมกับกลิ่นดินจางๆ เธอเงยหน้าขึ้นมองเพดานที่สูงลิ่ว มีรอยร้าวเป็นทางยาว คล้ายกับรอยแยกในแผ่นดิน ชายชุดดำคนหนึ่งก้าวเข้ามาหาเธอ มือของเขาถือซองสีน้ำตาลซองหนึ่ง เขายื่นมันให้เธออย่างสุภาพ เธอรับซองนั้นมาด้วยมือที่สั่นเทา เมื่อเปิดออกดู ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว มีข้อความสั้นๆเขียนอยู่ คำแต่ละคำดูเหมือนจะหนักอึ้ง เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอเองที่ดังขึ้น ในหูของเธอมีเสียงอื้ออึง คล้ายเสียงคลื่นในมหาสมุทรที่กำลังถาโถมเข้าหาฝั่ง ข้อความนั้นเขียนว่า วาระแห่งชาติได้เริ่มขึ้นแล้ว ข้อมูลในเอกสารทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์มืดมิด ทุกอย่างรอบตัวพลันเลือนลางไปหมด เธอยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าตัวเอง มันเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ข้อความบนกระดาษยังคงติดตา คำว่า วาระแห่งชาติก้องอยู่ในหัวของเธอ ชายชุดดำอีกคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ เขามองเธอด้วยสายตาที่ว่างเปล่า โปรดตามข้าพเจ้ามา น้ำเสียงของเขาเรียบนิ่ง เธอพับกระดาษแผ่นนั้นอย่างช้าๆ เก็บมันไว้ในกระเป๋าเสื้อ และเดินตามเขาไปอย่างเงียบๆ ทางเดินยาวเหยียดทอดยาวไปข้างหน้า มีแสงไฟสลัวๆจากหลอดไฟที่ติดอยู่ห่างๆกัน เงาของพวกเขาเต้นระบำอยู่บนกำแพง สร้างภาพที่ดูไม่น่าไว้ใจ เธอมองเห็นรูปภาพเก่าๆที่แขวนอยู่บนกำแพง เป็นภาพขาวดำของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ใบหน้าของพวกเขาดูเคร่งขรึมและลึกลับ เธอเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงประตูเหล็กบานหนึ่ง ประตูนั้นถูกปิดล็อกไว้อย่างแน่นหนา ชายชุดดำไขกุญแจและเปิดมันออก กลิ่นอับชื้นที่รุนแรงกว่าเดิมโชยออกมา พร้อมกับความหนาวเย็นที่กัดกินไปถึงกระดูก พวกเขาเดินลงบันไดที่แคบและชัน ทุกก้าวที่เดินลงไป เธอก็รู้สึกเหมือนกำลังเดินลงไปในนรก เสียงรองเท้ากระทบกับบันไดเหล็กดังสนั่น สะท้อนไปมาในความมืดมิด จนกระทั่งมาถึงห้องใต้ดินที่มืดสนิท มีเพียงแสงจากตะเกียงน้ำมันส่องสว่างอยู่มุมหนึ่ง เผยให้เห็นร่างของชายชราคนหนึ่ง เขานั่งอยู่ที่โต๊ะไม้ตัวเก่าๆ กำลังอ่านเอกสารกองใหญ่ ชายชราคนนั้นเงยหน้าขึ้นมองเธอ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตาของเขากลับดูเฉียบคมและทรงพลัง เขาผายมือไปที่เก้าอี้อีกตัวหนึ่ง นั่งลงสิ น้ำเสียงของเขาทุ้มนุ่ม แต่แฝงไว้ด้วยอำนาจที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เธอเดินไปนั่งลงอย่างเชื่องช้า หัวใจของเธอเต้นระรัว เธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ชายชราเริ่มเล่าเรื่อง เรื่องราวของวาระแห่งชาติ เรื่องราวที่ถูกปิดบังไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เรื่องราวที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน เรื่องราวเกี่ยวกับการทุจริตและการสมคบคิด เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในประเทศ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพ่อของเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกหมาป่าจับขย้ำ ข้อมูลที่ได้รับทำให้เธอรู้สึกมึนงง โลกที่เธอเคยรู้จัก ดูเหมือนจะเป็นเพียงภาพลวงตา ความจริงที่เธอเชื่อมาตลอด ถูกพลิกคว่ำอย่างรุนแรง ใบหน้าของพ่อลอยขึ้นมาในความคิดของเธอ ภาพของพ่อที่ยิ้มแย้มและใจดี ภาพของพ่อที่เธอภาคภูมิใจ แต่เรื่องที่เธอได้ยิน กลับสร้างรอยร้าวในภาพนั้น ความรู้สึกสับสนถาโถมเข้ามา เธอไม่แน่ใจว่าควรจะเชื่อใคร ควรจะเชื่อพ่อของเธอ หรือควรจะเชื่อเรื่องเล่าที่น่าขนลุกนี้ ชายชราหยุดเล่า เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ มันเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับความจริง แต่ในที่สุดเธอก็ต้องตัดสินใจ จะเลือกเดินบนเส้นทางแห่งความจริง หรือจะเลือกเดินบนเส้นทางที่ถูกปิดบัง เธอมองไปที่ตะเกียงน้ำมัน เปลวไฟที่สั่นไหวไปมา คล้ายกับจิตใจของเธอที่กำลังสับสน เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร ไม่รู้ว่าควรจะเดินไปทางไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ๆ คือชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวของเธอได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การเดินทางสู่การเปิดเผยความจริง และการเผชิญหน้ากับชะตากรรมของตัวเอง เธอลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ มองชายชราด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยว ขอบคุณ ที่เล่าความจริงให้ฉันฟัง และฉันจะหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ด้วยตัวของฉันเอง เธอกล่าวจบ และเดินหันหลังกลับไป ปล่อยให้ชายชรานั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเดิม ท่ามกลางความมืดมิดและกลิ่นอับชื้นของห้องใต้ดิน เมื่อเดินขึ้นบันไดมาถึงชั้นบนสุด เธอพบว่าท้องฟ้าได้เปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อนๆ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เธอเดินออกไปข้างนอก สัมผัสกับสายลมที่พัดผ่านมา รู้สึกถึงความเย็นที่กัดกินผิว แต่ครั้งนี้ความเย็นไม่ได้สร้างความรู้สึกหวาดกลัว แต่กลับทำให้เธอรู้สึกถึงชีวิตชีวา เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ มองไปที่แสงแรกของวันใหม่ และตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ความจริงถูกปิดบังอีกต่อไป เธอจะสู้ เพื่อเปิดเผยเรื่องราวที่ซ่อนเร้น เพื่อให้ทุกคนได้รู้ความจริง ว่าทำไมแพทองธาร ชินวัตรจึงถูกจับกุม นี่คือวาระแห่งชาติ และเธอคือผู้ที่จะนำเรื่องราวนี้ออกสู่สาธารณะ เธอเดินต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เข้ามา การเดินทางของเธอยังอีกยาวไกล แต่เธอก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เพราะนี่คือเรื่องราวของเธอ และเธอจะเป็นคนเขียนตอนจบด้วยตัวของเธอเอง การเดินทางของเธอก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่หนักแน่น ทุกย่างก้าวมีความหมาย ทุกลมหายใจมีความหวัง เธอเดินไปในถนนที่คุ้นเคย แต่ทุกอย่างดูแปลกตาไปหมด รถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมา ผู้คนที่เดินสวนกันไปมา ดูเหมือนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของฉากละครขนาดใหญ่ ที่เธอเพิ่งจะรู้ว่ากำลังแสดงอยู่ เธอตัดสินใจที่จะไปหาข้อมูลเพิ่ม จากแหล่งที่เธอเชื่อว่ายังคงเป็นกลาง สำนักข่าวเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่เคยเป็นกระบอกเสียงให้กับคนตัวเล็กตัวน้อย เธอเดินเข้าไปในอาคารที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน บรรยากาศข้างในเต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆและกลิ่นหมึกพิมพ์ นักข่าวรุ่นอาวุโสคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นมองเธอ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่แววตายังคงเต็มไปด้วยไฟแห่งการทำงาน เขาจำเธอได้ และรู้สึกประหลาดใจที่เธอมาที่นี่ คุณมาทำอะไรที่นี่ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เธอเล่าเรื่องราวที่เธอได้พบเจอ เรื่องราวของวาระแห่งชาติ เรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้นไว้ในความมืดมิด นักข่าวคนนั้นนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขามองเธอด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง เรื่องที่คุณพูดมันน่ากลัวเกินกว่าจะเชื่อ แต่มันก็เป็นไปได้ เพราะความจริงที่ถูกปิดบังมักจะน่ากลัวเสมอ เขาพาเธอไปยังห้องเก็บเอกสารลับ ห้องที่เต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆ ที่ถูกเก็บซ่อนไว้จากสายตาของคนทั่วไป พวกเขาค้นหาข้อมูล จากเอกสารที่เหลืองซีดไปตามกาลเวลา จากบันทึกที่ถูกเขียนด้วยลายมือ จากรูปถ่ายที่เลือนลาง และแล้วพวกเขาก็เจอ เอกสารลับฉบับหนึ่ง ที่เปิดเผยความจริงทั้งหมด เกี่ยวกับวาระแห่งชาติ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ถูกปิดบังไว้มานานแสนนาน เมื่อเธออ่านข้อความในเอกสาร หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เลือดในกายของเธอพลุ่งพล่าน ความรู้สึกโกรธแค้นและเสียใจผสมปนเปกัน ความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า โหดร้ายเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการ เธอกำเอกสารแน่น มือของเธอสั่นเทา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา นักข่าวคนนั้นมองเธออย่างสงบ ตอนนี้คุณได้รู้ความจริงแล้ว แล้วคุณจะทำอย่างไรต่อไป คำถามของเขาก้องกังวานในความเงียบ เธอเงยหน้าขึ้น เช็ดน้ำตาออกอย่างช้าๆ ดวงตาของเธอลุกวาวด้วยความมุ่งมั่น ฉันจะเปิดโปงความจริงนี้ ฉันจะนำเรื่องราวนี้ออกสู่สาธารณะ เพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ นักข่าวคนนั้นพยักหน้าอย่างช้าๆ เขาเข้าใจความรู้สึกของเธอดี เพราะเขาเคยเป็นเหมือนเธอ เคยมีไฟที่จะต่อสู้เพื่อความจริง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย พวกเขาจะไม่ยอมให้คุณทำสำเร็จ เธอรู้ดี เธอรู้ว่าการเดินทางของเธอจะเต็มไปด้วยอันตราย แต่เธอก็ไม่หวั่นไหว เพราะเธอมีสิ่งที่สำคัญกว่าชีวิต นั่นคือความจริง เธอตัดสินใจที่จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง ที่จะเป็นผู้จุดประกายความหวัง ที่จะเป็นผู้ที่เปลี่ยนชะตากรรมของประเทศ เธอวางแผนอย่างรอบคอบ ใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มี ในการเปิดโปงเรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้น เธอเริ่มต้นจากการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม สัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้อง รวบรวมหลักฐานที่สำคัญ ทุกอย่างต้องทำอย่างระมัดระวัง เพราะถ้าเธอพลาดเพียงครั้งเดียว ทุกอย่างจะจบลงทันที เธอทำงานอย่างหนัก ทั้งวันทั้งคืน ไม่มีเวลาพักผ่อน แต่เธอก็ไม่เคยท้อถอย เพราะเธอรู้ว่าสิ่งที่เธอกำลังทำมีความหมายต่ออนาคตของประเทศ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เธอตัดสินใจที่จะเผยแพร่เรื่องราวนี้ ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ สร้างกระแสในโซเชียลมีเดีย ใช้พลังของอินเทอร์เน็ต ในการกระจายข่าวสารอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของเธอถูกแชร์ต่อๆกันไป จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง จากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่ง จากประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่ง ผู้คนเริ่มตื่นตัว เริ่มตั้งคำถาม เริ่มเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ เรื่องราวของเธอได้กลายเป็นวาระแห่งชาติ ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นไว้ในความมืดมิด ได้ถูกเปิดเผยสู่แสงสว่าง แต่เรื่องราวยังไม่จบลงแค่นั้น ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องเผชิญหน้า ยังมีอีกหลายคนที่ต้องรับผิดชอบ แต่เธอก็พร้อมแล้วที่จะสู้ต่อไป เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ได้สู้คนเดียว เธอมีประชาชนทั้งประเทศอยู่ข้างหลังเธอ เรื่องราวของแพทองธาร ชินวัตร ไม่ใช่แค่เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องราวของความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความหวังของประชาชนทั้งประเทศ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ถนนในกรุงเทพมหานครไม่เคยเงียบงัน แต่เช้าวันนั้นมีบางอย่างที่ต่างออกไป เสียงแตรรถที่ดังประสานกัน เสียงผู้คนที่เร่งรีบ ทุกอย่างดูเหมือนจะมีความหมายมากขึ้น เหมือนทุกเสียงเป็นส่วนหนึ่งของการเรียกร้อง แพทองธารนั่งอยู่ในรถ มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นป้ายโฆษณาอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ ที่ตอนนี้ไม่ได้ฉายโฆษณาสินค้า แต่เป็นข้อความที่กระตุ้นให้ผู้คนตระหนักถึงความจริง ภาพข่าวที่ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดีย วิดีโอสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทุกอย่างถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกัน สร้างภาพที่ชัดเจน ที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป เธอรู้สึกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ พลังที่เกิดจากประชาชน ที่กำลังตื่นขึ้นมา และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา เธอรู้ว่าการกระทำของเธอ ได้ไปกระทบกับอำนาจที่มองไม่เห็น อำนาจที่เคยควบคุมทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง โทรศัพท์ของเธอสั่น เป็นข้อความจากบุคคลนิรนาม ระวังตัวให้ดี พวกเขารู้แล้วว่าคุณทำอะไร และพวกเขาจะไม่ปล่อยคุณไว้ เธอปิดโทรศัพท์ วางมันลงบนตัก หลับตาลงอย่างช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เมื่อมาถึงจุดหมาย เธอลงจากรถ เดินเข้าไปในอาคารอย่างมั่นคง ใบหน้าของเธอนิ่งสงบ แต่ภายในจิตใจกลับเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เธอเดินเข้าไปในห้องประชุม ที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายอาชีพ มีทั้งนักข่าวนักกิจกรรมเพื่อสังคม และประชาชนทั่วไปที่สนใจ พวกเขาเงียบเสียงลงเมื่อเธอเดินเข้ามา ทุกคนมองมาที่เธอ สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังและความศรัทธา เธอเดินไปยืนหน้าไมโครโฟน ความรู้สึกตื่นเต้นและประหม่าถาโถมเข้ามา แต่เธอก็พยายามควบคุมมันไว้ เธอเริ่มพูด น้ำเสียงของเธอดังชัดเจน ก้องกังวานไปทั่วห้อง เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ตอนที่เธอได้รับซองสีน้ำตาล จนถึงวันที่เธอตัดสินใจเปิดเผยความจริง เธอแสดงเอกสารและหลักฐานต่างๆ ที่เธอรวบรวมมา ทุกอย่างถูกนำเสนออย่างเป็นระบบ และมีความน่าเชื่อถือ ผู้คนในห้องเงียบฟังอย่างตั้งใจ มีบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา เมื่อได้รู้ถึงความจริงที่น่าตกใจ เมื่อเธอพูดจบ เสียงปรบมือก็ดังขึ้นอย่างกึกก้อง ทุกคนลุกขึ้นยืน ปรบมือให้เธออย่างชื่นชม และแล้ว เสียงประตูเปิดก็ดังขึ้น ชายชุดดำกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง พวกเขาเดินตรงมาที่เธอ พร้อมกับคำสั่งจับกุม ห้องประชุมเงียบสงัดลงทันที ผู้คนในห้องมองหน้ากันอย่างตกใจ แต่ไม่มีใครกล้าทำอะไร แพทองธารมองชายชุดดำอย่างไม่หวั่นไหว เธอไม่ได้แสดงความกลัวออกมา แต่กลับแสดงความเด็ดเดี่ยว ฉันรู้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ เธอกล่าว แต่ฉันก็ไม่เสียใจเลย เพราะความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว และมันจะไม่มีวันถูกซ่อนไว้ได้อีกต่อไป เธอหันไปมองผู้คนในห้อง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวัง ถึงแม้ว่าวันนี้ฉันจะถูกจับกุม แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบลงแค่นั้น หน้าที่ต่อไปเป็นของพวกคุณแล้ว จงนำความจริงนี้ไปบอกต่อ จงต่อสู้เพื่อความถูกต้อง จงสร้างอนาคตที่ดีกว่านี้ ชายชุดดำคนหนึ่งก้าวเข้ามา ใส่กุญแจมือเธอ เธอไม่ได้ขัดขืน แต่เดินตามพวกเขาไปอย่างสงบ เมื่อเธอเดินออกจากห้อง ทุกคนยังคงยืนนิ่งอยู่ สายตาของพวกเขายังคงจับจ้องไปที่เธอ จนกระทั่งเธอหายลับตาไป เรื่องราวของแพทองธาร ชินวัตรได้กลายเป็นตำนาน เรื่องราวของหญิงสาวผู้กล้าหาญที่ยอมสละอิสรภาพของตัวเอง เพื่อเปิดเผยความจริงให้คนทั้งประเทศ การถูกจับกุมของเธอ ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเคลื่อนไหวของประชาชนเริ่มขึ้น การประท้วงและการชุมนุมเกิดขึ้นทั่วประเทศ ผู้คนเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ และลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต รัฐบาลถูกกดดันอย่างหนัก และในที่สุดก็ต้องยอมจำนน ความยุติธรรมได้ถูกนำมาสู่ประเทศ ผู้กระทำผิดได้รับโทษตามกฎหมาย แพทองธารถูกปล่อยตัว หลังจากใช้ชีวิตในคุกอยู่หลายปี เมื่อเธอออกมา ประชาชนต่างพากันมาต้อนรับเธออย่างอบอุ่น เธอไม่ได้เป็นเพียงนักการเมืองอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง สัญลักษณ์ของความกล้าหาญ และสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง เธอเดินต่อไปในเส้นทางที่เธอเลือก เส้นทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เธอก็ไม่เคยท้อถอย เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ได้เดินคนเดียว เธอมีประชาชนทั้งประเทศอยู่ข้างหลังเธอ และนี่คือเรื่องราวที่แท้จริง เรื่องราวของแพทองธาร ชินวัตร เรื่องราวที่บอกเล่าถึงความกล้าหาญและความหวัง เรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงประเทศไปตลอดกาล เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เธอตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่สงบ ไม่ใช่ความตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อน แต่เป็นความสงบที่มาจากใจจริง เธอเดินไปที่หน้าต่าง มองลงไปเห็นถนนเบื้องล่างที่เต็มไปด้วยผู้คน พวกเขากำลังเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความหวังในอนาคตที่ดีกว่าเดิม อนาคตที่พวกเขาได้ร่วมสร้างขึ้นมา หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ประเทศได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ความยุติธรรมกลับคืนมาสู่แผ่นดิน ผู้คนมีสิทธิ์มีเสียงอย่างแท้จริง เธอเดินออกมาจากห้องทำงาน ไปยังระเบียงส่วนตัว มองไปเห็นสวนสวยที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากหลายสีสัน ดอกไม้เหล่านั้นบานสะพรั่ง เหมือนกับความหวังที่กำลังผลิบานในใจของผู้คน เธอหยิบแก้วกาแฟขึ้นมาจิบ ความอบอุ่นของกาแฟแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ในตอนนี้เธอไม่ได้เป็นเพียงนักการเมือง แต่เป็นผู้ที่นำพาประเทศไปสู่จุดที่ควรจะเป็น เธอไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อประชาชนทุกคน เรื่องราวของเธออาจจะจบลงแล้ว แต่เรื่องราวของประเทศจะยังคงดำเนินต่อไป และเธอจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ ในฐานะผู้ที่จุดประกายความหวัง และนำพาความเปลี่ยนแปลงมาสู่แผ่นดิน แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมาบนใบหน้าของเธอ เธอยิ้มอย่างมีความสุข เพราะรู้ว่าเรื่องราวของเธอได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แล้ว และอนาคตที่สวยงามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว